ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะ ใช่ครับ เป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพธิ์ ใช่ครับ แล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ได้เวลากลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะ สำหรับข่าวที่น่าสนใจวันนี้ นางสาวลัดดา แซ่ลี้ โฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวย้ำว่า หากผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ติดเชื้อโควิด-19 และเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม หรือฮอสพิเทล ตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป สามารถเบิกเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 300 บาท ส่วนกรณีหยุดพักรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป เบิกเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 200 บาท โดยสำนักงานประกันสังคมพิจารณาจากการจ่ายเงินสมทบตามจำนวนวันที่แพทย์ระบุให้หยุดพักรักษาตัว ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั้งทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 และทางเลือกที่ 3 จะใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ต้องส่งเงินสมทบอย่างน้อย 3 เดือน ภายในระยะเวลา 4 เดือน ก่อนใช้สิทธิ์ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่กำหนด ผู้ประกันตนสามารถนำใบรับรองแพทย์ตัวจริงที่ระบุวันหยุดพัก สำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ และดาวน์โหลดแบบฟอร์ม สปส.2-01 ได้ จากเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th ส่งเอกสารดังกล่าวได้ทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หรือติดต่อสำนักงานประกันสังคมจังหวัดใกล้บ้าน ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถยื่นเบิกรับเงินดังกล่าวได้ภายใน 2 ปี นับจากวันที่ออกใบรับรองแพทย์ อย่างไรก็ตามผู้ประกันตนมาตรา 40 อย่าลืมส่งเงินสมทบเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ที่พึงได้ของตนเอง หากขาดส่งเงินสมทบ ไม่สามารถส่งเงินสมทบย้อนหลังได้ แต่สามารถส่งเงินสมทบล่วงหน้าได้ถึง 12 เดือน ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะ ใช่ครับ เป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพธิ์ ใช่ครับ แล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก